สวัสดีครับ วันนี้นะจ๊ะ เรา ไม่ได้ไปแคมป์ แต่เราจะไปสวนหนึ่ง ที่ อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับ ติดกับอยุธยานะครับ ก็ เป็นสวนเมลอนนะครับ ผมบอกเลยชื่อดังมาก แต่ว่าประเด็นที่เราไป ฟาร์มเมลอนในครั้งเนี้ย คือผมอยากกินไง <laughs> คือผมอยากกินแหละ เอาจริงๆ อยากกินเลย เพราะว่าเมลอนของที่นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นห้างดังๆ เนี่ย ค่อนข้างที่จะหลายเจ้าอยู่นะ แล้วก็ฟาร์มเขาเนี่ย ตอนแรกเขาก็เป็นระบบที่แบบ ทำแบบเพื่อการค้าขายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังๆเนี่ยเขาเริ่มพัฒนาเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะมาดู ฟาร์มของเขานะครับว่า มันสวยขนาดไหน ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องรายละเอียดของการเพาะปลูกหรืออะไรอย่างนี้นะ ผมก็แค่พาไปดูสวน เมลอนที่เขาทำกันเองนะครับ ส่วนจะเป็นสวนเมลอนที่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไป ตอนนี้นะครับ เหลือ ผมก็ใกล้จะถึงแล้วที่หมายแล้วนะครับ อีกประมาณ 9 กิโลนะครับ จาก GPS นะจ๊ะ เส้นทางการเดินทางก็จะเป็นแบบ country road นิดนึงนะครับ ก็อาจจะมี รถเล็กรถใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นจ้า
อีก600 เมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วจ้า ต่อไปที่นี่นะครับเขาจะมีบริการรถจักรยานนะครับให้ปั่นเข้าไปในสวนได้เลยเนาะตอนนี้ผมก็ได้จักรยานมาแล้วแล้วก็เหนื่อยด้วยเพราะอะไรสูบครับ <laughs> ต้องสูบปั๊มจักรยานนี่มันเหนื่อยนะเอาจริงๆเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปในสวนของวาสนาฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่า ฟาร์มเมลอนของที่เนี่ย เขามีแปลงปลูกหรือว่าอะไรยังไง แล้วก็แต่ว่าปั่นจักรยานเข้าไปนี่ดูท่าทางจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบอกเลย ปั่นจักรยานชมสวน เป็นอะไรที่เหนื่อยเหมือนกันนะ เขาก็มีแปลงที่แบบว่าค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะแต่ว่าซอกซอยทางมันแบบเราก็ไม่กล้าไปเนาะเพราะว่า มันเป็นทางที่แบบว่ารถใหญ่วิ่งแล้วมันก็ตะกุกตะกักนิดนึง ด้านนี้ก็จะเป็น โรงเรือนนะครับ โรงเรือนเพาะต้นอะไรอย่างนี้มั้งก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเขา แต่ก็โดยรวมแล้วก็เป็นส่วนที่น่ามาถ่ายรูปเล่นนะสาวๆน่าจะชอบนะกับการมาถ่ายรูป กับสถานที่ ที่เป็นสวนเมลอนนะแล้วก็ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วแต่แดดมันหุบนะอากาศร้อนแต่แดดมันหุบก็เดี๋ยวพาไปกิน เขาว่าที่นี่เด็ดมากนั่นก็คือ บิงซูเมลอน เรามาถึงสวนเมลอนมันก็อดไม่ได้ใช่ไหมที่เราจะต้อง ไปนั่งทานเมลอน ดังนั้นก็ เดี๋ยวไปกินเมลอนกันดีกว่า กินบิงซูเมลอนกันดีกว่า หลังจากที่เราไปเดินไล่กันให้เหงื่อชุ่มๆเสื้อ เราก็มาพักหลบเย็นกันที่คาเฟ่ของ วาสนาฟาร์มนะครับ เมนูนี้เขาบอกว่าเด็ดมาก เขาบอกว่าถ้ามาสวนเมลอนเนี่ย เราก็ควรจะไม่พลาดอะไรที่มันเกี่ยวกับเมลอนใช่ไหม คือถ้ามาสวนเมลอนแล้วคุณไปกินส้มบางมดมันก็ไม่ใช่ใช่ปะล่ะ มันก็ต้องตามนั้น นี่เมนูนี้ก็เพิ่งมาเสิร์ฟเมื่อกี้เลย นี่เป็นไงล่ะ บิงซูเมลอนจ้า เป็นไง ผมก็ยังไม่ได้ลองชิมนะ แต่ดูท่าทางแล้วก็น่ากินน่าดู และส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอสเมลอนนะครับ เขาบอกว่าจะมีรสหวานตัดเปรี้ยวนิดนึงนะครับ แก้เลี่ยนสำหรับบิงซูนะจ๊ะ ก็ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าเด็ดไหม ผมบอกเลยนะ ผมไม่อวยนะ ผมบอกเลยผมไม่อวย อร่อยคืออร่อย ถ้าไม่อร่อย ผมก็จะบอกว่าไม่อร่อย ผมไม่อวยแน่นอน นี่ มันหอมมาก มันหอมมากๆ สุดยอด เนื้อข้างในอ่ะ มันจะเป็นสีออกส้มๆ มันเหมือนกับว่าเขาทำมาจากซันเลดี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เนื้อข้างในอ่ะ เนื้อตัว น้ำแข็งที่ทำบิงซูอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจาก ซันเลดี้หรือเปล่านะ เพราะมันออกสีส้มๆนะแต่ว่าไอตัว เนี่ยเห็นไหมมันออกสีส้มๆอ่ะ แต่ว่าไอตัว ผลไม้เนี่ยมันก็จะเป็น เมลอนเขียวอ่ะฮะ หอมมาก รู้สึกมีความสุข อากาศร้อนๆนะ แล้วคุณมาโดนบิงซูวันนี้นะ ผมบอกเลยนะ มันใช่อ่ะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรใช่อ่ะ ฮะ เป็นอะไรที่ใช่มากๆอ่ะ อ่ะฮะ ก็จะมีแบบว่าซีเรียลลอยๆนะกรอบๆนะ กินแล้วรู้สึก เฟรชมากๆ อร่อยมากๆ มาลองดูนะ วาสนาฟาร์ม อันนี้ก็จะเป็นการราดซอส เมลอนเข้าไปแล้วนะ ผมจะลองกินซอสเมลอนเปล่าๆนะ มันหอมมากเลยอ่ะ แต่พอกินพอ mix รวมกันนะมันเข้ากันมากเลยอ่ะ mix รวมกันกับไอเนี่ย ตัวเนื้อบิงซูอ่ะ โหสุดยอด อร่อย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 สงสัยที่นี่มันต้องเป็นแบบก็คาเฟ่ที่ต้องแบบ เป็นคาเฟ่ที่แบบต้อง meeting อะไรกันสักอย่างแล้วล่ะเดี๋ยวต้องมีมา สำหรับคอกาแฟอย่างเรานะ มันก็ต้องไม่พลาดใช่ไหมที่จะกินกาแฟเมลอนนะอันนี้เป็นกาแฟเมลอนของทางร้านนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ท็อปปิ้งข้างบนเนี่ย มันจะเป็น เมลอนเชื่อมมาก ประมาณนั้นนะครับนี่ สายกาแฟของเราต้องลองกิน กาแฟเมลอนอ่ะมาลองกันกาแฟเมลอน มันก็มีความหอมของเมลอนแหละเอ้ยมันเป็นอะไรที่เปิดโลกผมเหมือนกันนะ เพราะปกติอะอย่างที่เคยดูเทปเก่าๆผมนะก็จะดูว่าผมจะกินกาแฟที่แบบ กาแฟดำที่ กาแฟดำบ้าง กาแฟผลไม้มั่งกาแฟผลไม้ที่ผมทานก็จะมีอะไรล่ะมีส้มกับ มะพร้าวใช่ไหมอันเนี้ยเมลอนเว้ย เปิดโลกผมนะ ความรู้สึกผมนี่คือเปิดโลกผมเลยอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ รสชาติที่แปลกใหม่สำหรับผมนะ แล้วก็เป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ไม่ได้ลบ ใช้ได้นะ ผมว่าถ้าเป็นสไตล์ผมอะผมจะชอบกาแฟคั่วกลางใช่ไหมล่ะอย่างที่เทปที่ผ่านมาเนาะ ถ้ามันใส่เป็นกาแฟคั่วกลางนะแล้วใช้น้ำเมลอนจากที่นี่นะผมว่ามันจะต้องแบบโคตรเด็ดแน่นอนเดี๋ยวถ้ามีนะผมซื้อกลับบ้านแน่ๆหลังจากที่เรากิน กาแฟเมลอนกับ บิงซูเมลอนไปแล้วแน่นอนสิ่งที่เรา ต้องเอากลับให้ได้นั่นก็คือเมลอน จะเอาส้มโอกลับก็ไม่ได้จะเอาส้มบางมดกลับไม่ได้เพราะเขาก็ไม่มีขายเหมือนกันนะครับยังไงก็ต้องเอาเมลอนกลับมาแหละนะเมลอนวันนี้นะครับมีเมลอนตะข่ายสี ส้มสีเหลืองนะครับ วันนี้แบบ fresh จากฟาร์มเลยนะจ๊ะและอันนี้ก็เป็นแคนตาลูปนะครับหรือ กับซันเลดี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะ อ่ะฮะประมาณนั้นยังไงก็เดี๋ยวผมก็กลับแน่นอนนะส่วนนี้ก็เป็นตะข่ายเขียวนะครับ ตัวนี้นี่เด็ดเลยผมลองซื้อไปทานแล้วเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนะเด็ดมาก เขาบอกว่าถ้ารอคั่วเนี่ยคั่วตัวทีเนี่ยนะ คั่วตัวทีเนี่ย ถ้ามันรอแล้วหลุดมันเหี่ยวเมื่อไหร่นะมันจะหวานมากเลยนะ หวานแบบ มันหวานหอมอ่ะ สุดยอดตัวนี้เดี๋ยวซื้อกลับก่อนแล้วกันครับ นี้เป็น น้ำเมลอนสกัดเย็นนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขา ทำมาเป็นชิ้นนะครับสำหรับหน้าตู้จ้า
อันนี้เดี๋ยวจะแถมให้ไป3ชิ้นนะคะ
โอ้ยแสบแถมให้ด้วยเป็นไงล่ะ ได้มาแล้วนะจ๊ะ กับของ เมลอนทั้งหลายแหล่นะครับ คือ เตรียมได้เลย ผมบอกตรงก็มีของฝากแหละแต่ก็ จะไม่รู้เลยว่า จะไป ให้ใครบ้างคือซื้อถึงขนาดแบบถือคนเดียวไม่หมดอะต้องให้แบบว่าเจ้าหน้าที่ช่วยถือด้วย นะน้องเขาใจดีมากเลยแบบว่าไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวหนูช่วยถือให้นะคะ โอ้โหเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็แบบใจดีเนาะอะไรอย่างนี้แล้วก็ เตรียมตัวใครที่จะได้เมลอน อันนี้คือครั้งเนี้ยวันเนี้ยเสียดายอย่างหนึ่งก็คือพัน อะไรนะ <laughs> พันนิบาลากิมันหมดนะครับตัวนั้นพีคมากแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมซื้อไปนะตัวนี้ก็จะเป็นเมลอนที่แบบ เป็นเมลอนเขียวเมลอนเนื้อสีส้มนะครับทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวไปลองกันแต่ว่าแน่นอนว่าฉ่ำแน่นอนครับผม รถพี่จะลกหน่อยเพราะพี่สายแคมป์
ไม่เป็นไร อันนี้มา
ได้ค่ะวางได้หมดเลยค่ะ อายน้องมากเลยอะรถโคตรลกเลย ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงคิวอาหารที่เกี่ยวกับเมลอนนะเขาก็จะมีด้วยกันผมก็ไม่รู้แหละว่าเขามีกันกี่เมนูนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมสั่งมาเนี่ยแล้วผมมาคนเดียวแต่ผมก็สั่งมา2เมนูใช่ไหมล่ะ มันก็มีส้มตำเมลอนนะครับกับยำเมลอนทะเลนะครับซึ่งมันก็ ดูแล้วน่าจะเผ็ดทั้งคู่เลยนะ <laughs> ผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูแบบจานใหญ่มาก จานใหญ่มากโอ้โหทั้งสองอย่างเนาะแบบ จานใหญ่แบบ บึ้มบึ้มอ่ะคือลือน่ะคือลือใหญ่มากคือแบบคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะรอดเพราะว่าผมก็กิน บิงซูไปแล้วใช่ไหม ตามด้วย กาแฟนี่มาถึงอาหารประเภทยำอีกนะทั้งส้มตำทั้งยำ ทะเลเมลอนนะครับทั้งสองอย่างตามด้วยนี่เลยน้ำเมลอนปั่นนะครับอีกที่หนึ่ง ผมบอกเลยยังไงผมก็ไม่หมดแต่คือไหนๆเรามาถึงที่นี่แล้วมาถึงแหล่งเมลอนแล้วเราต้องมาดูกันว่าแหล่งเมลอนนี้เนี่ย มันมีความชุ่มฉ่ำขนาดไหน เมื่อเรากินกับ ส้มตำเมลอนนะครับ รสชาติดีมาก คือจะพูดยังไงดีอะ มันหวานแล้วมันก็หอมใช่ไหมแล้วมันก็มีรสเผ็ดรสเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวมันเองอะ คือดีอะ ดีมากเลย อันนี้สำหรับส้มตำนะครับ ต่อไป ยำเนี่ยเขาก็จะมียอด ยอดอะไรล่ะยอดทานตะวันนะครับแล้วก็ มีปลาหมึกคือของทะเลแหละมีปลาหมึกมีกุ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูเลยดีกว่า ตอนแรกนะผมนึกว่ามันจะไม่แตกต่างนะ เพราะเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันใช่ไหม แต่พอกินไปแล้วมันมีความแตกต่างเว้ย ยำเนี่ยคือ มันเป็นรสยำเลยอ่ะ ส่วนถ้าเป็น ส้มตำเนี่ย มันก็อีกรสหนึ่งเนาะ ไม่เหมือนกัน อร่อยอร่อยอร่อย หน้าตาก็สีสันแล้วก็ทั้งสีสันแล้วก็รสชาติเนี่ย สุดยอดมากๆพลาดไม่ได้นะ2เมนูนี้ส้มตำเมลอนยำเมลอนผมบอกเลยไม่เหมือนกันนะรสชาติไม่เหมือนกันนะ ลองดูได้ถ้ามาที่นี่นะจ๊ะวาสนาฟาร์ม ครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจกับการไปที่ วาสนาฟาร์มแล้วนะครับก็ เสียดายอย่างนึงก็ เมลอนฮิบารากิของเขาอ่ะมันหมด ผมก็เลยไม่ได้มานะครับ มันก็มีเป็นเมลอน ที่เขา เก็บได้ณตอนนี้ที่ผมซื้อมานะ มันก็เป็นเมลอนที่ คุณภาพดีเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ฮิบารากิเนาะ ครั้งที่แล้วที่ผมเคยมาซื้อกับเพื่อนนะ มันก็จะได้ฮิบารากิไป ซึ่งผมค่อนข้างประทับใจกับเนื้อมันไง แต่อันเนี้ยเขาก็บอกว่ามันก็ไม่แพ้กันหรอก มันก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวจะไปลองทานดูแล้วกันครับ แต่ว่า โดยสรุปแล้วเนี่ย การได้มาที่นี่นะครับ ก็สร้างความประทับใจให้ผมหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น พนักงานหรือว่าผู้ดูแลสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่ฟาร์มเองหรือว่าที่ร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นใจดีมากนะครับ แล้วก็ ต้อนรับลูกค้าทุกคนนะครับ ใช้คำว่าทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเห็นผมถือกล้องเข้าไปแล้วเขาจะดูแลผมเป็นพิเศษนะครับ ไม่ใช่นะครับ เขาดูแลลูกค้าทุกคนดีมากๆนะครับสำหรับที่นี่นะครับ หากว่าใครสนใจหรือว่า อยากมาลองเมลอนหอมๆอร่อยๆนะครับ ก็ที่นี่ได้เลยนะครับ วาสนาฟาร์มนะครับ อาหารดีอาหารอร่อยแล้วก็หลากหลายนะครับ แล้วก็เมนูเมลอนของเขานี่ก็คือแบบ เฉียบขาดอ่ะใช้คำว่าเฉียบขาดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ